สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Room Smash นะครับยู เกมนี้ก็จะเป็นเกมเจ้าเดียวกับเกม City Smash นะครับหรือที่เรียกว่าเกมพังเมือง อันนี้ก็จะเป็น Room Smash ที่แปลว่าเกมพังห้องนะครับ
Okay.
ห้องเราจะมีกี่ห้องงั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องแลบวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ก็จะมี 4 ห้องด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับ ก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นร้านขายของนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น ผู้คนที่มา เต้น แตงโมแตงโมแตงโมนะฮะ งั้นเราจะเริ่มเล่นที่ด่านแรกกันเลยดีกว่า ห้องแลบวิจัย อุปกรณ์ของเราก็จะมี 4 อย่างด้วยกัน อย่างสุดท้ายก็จะเป็น ภัยพิบัติทางธรรมชาติ อันนี้ก้อนหิน อันนี้แผ่นดินไหว เหมือนเกมเจ้าเดียวกันกับเกม City Smash เลยนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นการทำลายล้างด้วยนิวเคลียร์ นะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็นปืนต่างๆ ที่เราใช้ยิง เข้าให้นะครับ อันที่ 4 ก็จะเป็นระเบิดนะครับ งั้นเรามาเอาอันระเบิดดีกว่านะครับ เราไปเอาตรงนี้ ระเบิดของเรา อันนี้ก็จะเป็นที่ซูมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการทำเวลาให้อืด ไป เฮ้ย มันยิงยังไงอะอ๋อ ตรงนี้เอง ชื่อภาพ slow motion 2ลูกเข้าไป อะไรอะไม่ตูน โอ้โห สะเทือนไปทั้งพวง ยิงมัน ยิงมัน ตึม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 โอ้โห คอมพัง คอมพัง ยิงถังปรมาณู พังหมดเลยนะฮะ คน โอ้โห คนไม่กระทบกระทาน คนตายแล้วนะฮะ พังหมดเลย โอ้โห ระเบิด ระเบิด ก็สภาพที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ งั้นเรามาดูด่านที่2กันเลยดีกว่า ร้านคาเฟ่ คืนนี้จะกินอะไรดีนะ กินไวน์เปล่า พี่ครับ ขอไวน์แก้วหนึ่งครับ โอ้ยขี้เกียจขายนะ ไปร้านอื่นได้ปะ ที่นี่ไม่ขายครับ คุณหน้าตาไม่ดี อะไรนะ ผมหน้าตาไม่ดีไงเหรอ ใช่แล้ว แล้วลูกค้าพี่เนี่ยหลับเนี่ย หน้าตาไม่ดีพี่ก็ยังขายให้เหรอ อ้าว ก็เขามีเงิน ผมก็มีเงินนะ แต่กูไม่ขายให้กับคนอย่างมึง มึงมันหน้าตาไม่ดี งั้นพี่เจอนี่หน่อยเป็นไง อีเนี่ย เนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะ โอ้โห เสียงปืนดังขนาดนี้ มึงยังนอนหลับแบบไม่รู้เรื่องเงินเลย เจอนี่แหละเป็นไง อ้าว นี่ล่ะ อื้อฮือนี่ฮ่าฮ่าฮ่า ร้านแกพังไม่มีสิ้นดีแน่ แค่นี้ไม่พอนะ ขอแผ่นดินไหวนิดนึง เป็นยังไงล่ะ ปืนลูกซอง พังร้านมันให้หมด พังร้านมันให้หมด รูปป้ายรูปอะไร พังของมันให้หมด มูลค่าความเสียหายผมไม่รู้หรอกนะ แต่ที่แน่ๆสภาพร้านของมึงจัดการกันเองก็แล้วกัน เอาละฮะเรามาดูด่านต่อไปกันดีกว่า ก็จะเป็นด่านร้านขายของของลุงพรชัย ลุงครับ มาซื้อจานครับ มีใครอยู่เปล่าครับ ลุง ลุงมีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่แฮะ ดูสภาพร้าน ดูสภาพข้างร้าน อุ้ย ลุงไม่อยู่งั้นผมบุกร้านลุงนะ คงจะใช้อะไรดีแผ่นดินไหวปะ โอ้โห ก็สร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์การขายของของลุงเขานะครับ อันนี้ล่ะ พังไม่มีสิ้นดี ลุงไม่อยู่งั้นผมพังร้านลุงละกัน ลุงไม่อยู่งั้นผมพังร้านลุงละกัน เฮือบึ้ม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 เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา เปลี่ยนด่านครับเปลี่ยนด่านตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วปึ๊บ โอ้โห เพลงมาเลยนะฮะ เอาละ กำลังเต้นกันอยู่ใช่ไหม ได้ยิงมัน ยิงมันยิงมัน แค่นี้ยังไม่พอ หลุมดำ โดดมันเลย โดดมัน นี่คือหลุมดำนะครับ ก็จะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าอุปกรณ์ของเรามันร้ายแรงไม่พองั้นเอานี่ดีกว่า นี่ระเบิด ระเบิด ระเบิด ตายไม่มีชิ้นดีเลยเศษซากส่วนต่างของมนุษย์ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Room Smash นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย